แม้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะยังไง จะอะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ
น้ำดื่มสปริงเกิล
ไม่เคยจะไปไกล
กูเล่นดนตรีก็ไม่เป็น เพลงมันกูก็หามาฟังวนซ้ำเป็นพันๆรอบแล้วเนี่ย
เจอจุดอ่อนอะไรบ้างปะ
เจอแต่จุดอ้อนนะดิ คนอะไรน่ารักชิบหายเลยมึง ไหนวอร์มเสียงหน่อยดิ เอาให้ถึงนี่เลยโหดังกว่านี้อีก มึงไม่เกิดมาเป็นนักร้องจริงๆวะ
ถ้ามีคนอยากฟังอะนะ
กูอยากฟัง
ถ้ามึงไม่อยากดังเนี่ยมึงจะมาสมัครประธานนักเรียนทำไม
กูอยากช่วยเหลือใครบางคน
คนที่มึงชอบเหรอ
น้องโฟร์ทน้องเจมส์ ด้วยความที่สองคนนี้เขา รู้จักกันมาอยู่แล้ว เป็นเพื่อนสนิทกันมาอยู่แล้ว แล้วก็ประกวดเวทีเดียวกันปีเดียวกันเข้ามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นน่ะเวลาที่ต้องจับคู่เล่นกันสองคนนี้มันเลยแบบไม่ค่อยมีความเคอะเขินอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแบบแกล้งกันไม่ต้องห่วงเรื่องแบบความสนิท เพราะว่าสองคนนี้เขาสนิทกันอยู่แล้ว เวลาซีนโรแมนติกเข้าคู่กันอะไรเงี้ยเราก็มีความสบายใจในระดับหนึ่งน้องมันก็ไม่ได้เขินกันอะไรเงี้ย แล้วหอมจริงๆ หอมให้ดูก่อน เอาดีๆ เออ
โอ้ยเด็กขี้มุกติดนะ
เออ เห็นไหม
นี่หอมแบบข้างรัก
เออ แค่นี้
เรียกว่าการทำงานกับเพื่อนๆในซีรีส์เรื่องนี้คือ สนิทกัน สนิทกันมากๆ เป็นกันเองมากๆ เพราะว่า ส่วนใหญ่รู้จักกันมาหมดแล้ว รู้จักกันตั้งแต่ตอนประกวดแล้วปะ ตอนเราประกวดมาก็มีมีเมืองมีกูมีสตังกับมีฟอร์ด ใช่ปะแล้วที่เหลือที่มีอั๋นพร้อม วินนี่พี่มาร์กอะไรพวกเนี้ยคือ ก็ได้เรียน acting มาด้วยกันได้ทำอะไรมาด้วยกันก็ เรียกว่าอะไรอยู่ด้วยกันมานานนะครับก็สนิทกันทำงานกันง่าย
ด้วยความ เป็นเพื่อนกันรุ่นเดียวกันนะครับ ก็ทำให้แบบถ่ายง่ายขึ้นเวลาแบบ ฉากอยู่ด้วยกัน ผมรู้สึกแบบสนุกรู้สึกเป็นแบบ เพื่อนกันจริง ๆ อะไรเงี้ยแต่ก็เป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะ ถ้าปากมันก็ต้องทำให้หายมันทำยังไง
พอฝั่งชมรมดนตรีใช่ไหมด้วยความที่ว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน การที่จะเอาน้องๆทุกคนเนี่ยมาทำให้สนิทกันมาทำให้เคมีความเป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง แต่ก็เราก็ส่งน้องไปเวิร์กช็อปพยายามทำให้น้องสนิทกันให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งข้อดีของน้องๆพวกนี้คือ อายุน้องๆทุกคนใกล้เคียงกัน type ใกล้กัน มีความเข้าใจกัน มีเขาเรียกว่าอะไรรสนิยมใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นว่าไอสิ่งที่เรากังวลว่าเอ้ยน้องๆที่มาจากแบบต่างคนต่างมารวมกันในกลุ่มนี้มันจะไปรอดไหมสุดท้ายแล้วเอ้ยสนิทกันได้เร็วมันสนิทกันจริง แล้วก็เลยทำให้บรรยากาศของวงเนี้ยมันดูเป็นเพื่อนกันจริงๆอะไรเงี้ยครับซึ่งทุกวันนี้มันก็เป็นเพื่อนกันจริงๆ
อุ้ยสนุกมาก
เอาจริงตอนแรกผมเครียดนะรู้สึกว่าแบบอาจจะเข้ากันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันดูมีความแบบแตกต่างกันนิดนึง
เหมือนว่าทุกคนมาจาก
แบบคนละที่แล้วแบบไม่เคยคุยกันมาก่อนจริงๆแต่พออยู่ด้วยกันโอ้แม่งคุยกัน
คุยกันไม่หยุด
คนเรียนมหาลัยปีหนึ่งเหมือนกันไล่ๆกันนะผมว่า
แต่ก็จะไปสนิทกันตอนที่มีการเวิร์กช็อปก่อน มันจะมี 12 อาทิตย์แรกครับ ใช่
ใช่
ที่ต้องมารู้จัก
เวิร์กช็อปเยอะมาก
ทำให้สนิทกันครับ
ซ้อมกินเจ วันที่เราถ่ายใกล้จะกินเจแล้วครับเขาต้มเลยบอกว่าเราใส่ชุดขาวเข้าวัด
แล้วก็มองแบบธรรมะธรรมโม
ธรรมะจริงอ่ะผมสองคนอะตีมเทวดาปะล่ะ
ไม่ต้องอ้าวก็ได้นะ
นึกว่าตกมาจากสวรรค์ ก็เป็นหล่ออย่างกับเทวดาที่มาบูชาเย้ หมั่นไส้ผมแล้วหนึ่งหมั่นไส้แล้วหนึ่ง
เป็นเพื่อนรักเลยครับ
ใช่พอมีกล้องปุ๊บรักกันเลย ปกติไม่ใช่อย่างนี้เลย
ไม่ใช่เหรอ
ปกตินี่เศร้า พอกล้องมาเมื่อกี้อุ้ยเพื่อนสาวยังไม่ได้เริ่มเลยนะ
สายแกล้งเหรอ
ตัวเป้งๆจะมีพร้อมกับพี่มาร์ค
ใช่
แต่พี่มาร์คเนี่ยจะไม่ใช่แกล้งแบบแกล้งแบบพร้อมอ่ะเพราะพร้อมมันจะแกล้งแบบแกล้งแบบเพื่อนๆแต่ว่า พี่มาร์คเนี่ย จะเล่นมุกแกล้ง เขาจะมี ชั้นเชิงของความเป็นแบบตลกธรรมชาติของเขาอ่ะ
มันว่าไงฮะ เอาแม่เลยวะ
เอาเลยวะไม่เอาเลยไหมเอาอะไรพร้อมแล้วพร้อมอะไร เข้าซีนเนี่ยมึงดูสภาพกูดิจะมาต่อยกับเขา ก็เอาจริงก็แกล้งโดนมันก็จะมีคนที่โดนผมก็โดนบ้างแกล้งคนอื่น
สลับกันเรียกว่าสลับกันดีกว่าทุกคนสลับไปสลับมาโดนทุกคนโดนอย่างทั่วถึง
แต่ผมว่าโดนเยอะสุดน่าจะไอ้โฟร์กับเจมนะแต่ไอ้โฟร์ก็จะโดนเยอะนะโดนแกล้งด้วยแบบแซวอะแซว
เป็นเต่า
เวลาโดนแซวมันจะแบบ
แต่แซวแล้วมันน่ารักนะโดนแซว
ไอ้โฟร์อะมันก็เลยชอบโดนแซว
จริง
นั่นแหละผมชอบโดนแกล้งครับ
ชอบโดนแกล้งด้วยเหรอ
ไม่
อ๋อคือเป็นคนที่ชอบโดนแกล้งอยู่แล้วคนอื่นเลยแกล้งไง
ไม่ใช่
มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ชอบโดนแกล้งหมายถึงชอบโดนแกล้งบ่อยๆ
ชอบโดนแกล้งไงๆชอบโดนแกล้งบ่อยๆก็เดี๋ยวจะทำให้บ่อยๆเลย
ชอบโดนแกล้งบ่อย
ดีป่ะ <laughs> ก็เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคือผม เรียกว่าอะไรมันน่าแกล้งอ่ะ ตอนมันโดนแกล้งแล้วมันโดนแซวอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี
อ้าว เดี๋ยวแล้วไม่ไอเจมทำมึงเหรอ
อยู่ดีๆมันก็มานั่งอย่างเงี้ยมันก็กัด
แสดงว่าโดนกัดจริงแล้วตรงคอแต่ไอเจมใช่ไหม ของโฟร์ผมว่าเอาจริงน้องเป็นเด็กน่ารัก
น่ารัก
แบบ ทำงานง่ายไม่จริงๆมันทำงานง่ายแล้วแบบ
จริง
มันเป็นคนตั้งใจจริงๆเราเห็น
ตั้งใจทำงาน
ตั้งแต่เราเรียน acting ด้วยกันแล้ว
เห็นความตั้งใจ
มากๆที่เราแบบอยากจะทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดอะ
ใช่ใช่
แล้วมันทำให้เลยทุกคนผมว่าทุกคนมันเลยอยากทำให้เต็มที่เพราะว่าแบบหนึ่งคนมันเต็มที่แล้วอะแล้วเราเห็นน้อง
เราก็ต้องเราก็อยากเต็มที่ด้วย
เราอยากเต็มที่กับน้องด้วย
แรกๆผมมองว่าแบบ ผมไม่คิดเลยว่าสองคนนี้เคมีจะเข้ากันจนมาดูหน้ามอแบบเอ้ยมาดูหน้ากล้องจริงๆแบบ เคมีเข้ากันแบบเฮ้ยขอเป็นมัมหมี่อีกได้ไหมอ่ะ
งงเขาเป็นอะไรกันแต่ไม่รู้นะแฟนผมเป็นประธานนักเรียนหรือเปล่า
ขอเป็นมัมหมี่ได้ไหมอ่ะ อยากเป็นมัมหมี่อ่ะมัมหมี่โฟร์เจมอ่ะ
ที่ผมเล่นเองอะผมยังรู้สึกแบบ มันแบบ มันรู้สึกดีรู้สึกแบบ รู้สึกฟินอะ จริงๆถ้าคนดูดูอะมันจะรู้สึกแบบ มันน่ารักดีมันแบบ อะไร
ชอบไปจีบแหละ ว่างั้น
ทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำอะไรอยู่ตรงนี้ไม่เข้าใจตัวเอง
หน้ามาเร็วๆ หน้ามา เราตีกันแล้วตีกันแล้ว
ก็มีเหนื่อยบ้างแต่ว่าก็ โดยรวมแล้วก็สนุกครับเพราะว่าพี่ๆน่ารักทุกคนเลยก็อยาก ทำให้รู้สึกแบบอยากมากองอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมันเหนื่อยแหละแต่ว่ามันก็สนุกไปด้วยอ่ะความเหนื่อยของเราอ่ะมันหายอ่ะเวลาที่มาเจอเพื่อนๆแล้วก็ เวลาที่ได้มาทำการแสดงก็ สนุกอ่ะคือด้วยความที่บทอ่ะมันสนุกอยู่แล้วการเข้ามาในซีนแล้วพูดบทแค่พูดบทกันเฉยๆยังสนุกเลย ต่อบทกันเฉยๆอ่ะ
กูรู้แล้วเว้ยว่ามึงเกลียดชมรมกูมากอ่ะถือว่ากูขออ่ะมึงจะให้กูทำอะไรกูยอมมึงทุกอย่างเลยอ่ะ
เคิร์มเลยนะคะเพราะคนของแฟนชีวิตม.ปลายแม่งมีแค่ครั้งเดียวอ่ะที่เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกมึงแล้วอ่ะกูว่ามึงจะทำอะไรก็รีบทำเถอะ
ถ้าไม่ได้มันคอยดูแล คอยช่วยเหลือผมก็คงไม่ได้มานั่งตรงนี้
นอกจากน้องๆที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่แล้วเราก็มีพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มาเล่นในเรื่องด้วยครับ
ถ้าป๊ารู้แฟนมันห่วยป๊าคงผิดหวังในตัวกันมากแน่ๆเลย
พี่เต๋า สโรชาซึ่งในเรื่องรับบทเป็นผอ.แล้วก็เป็นแม่ของตินอะไรอย่างเงี้ยครับการทำงานระหว่างพี่เต๋ากับเด็กๆนะครับผมก่อนเข้าซีนพี่เต๋าก็จะไปทำความสนิทกับเจมีไนน์ให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมคอยบอกคอยชี้แนะลองให้ความสัมพันธ์แม่ลูกมันเป็นแบบนี้ดูอะไรเงี้ยซึ่งเจมีไนน์ก็ลดความกังวลลงได้เยอะมากเลย
ประธานนักเรียนคนใหม่ประจำปีการศึกษา 2565 นะคะนายติณภพจิราวัฒนากุลค่ะ
คือด้วยความที่มันเป็นซีรีส์เรื่องแรกๆของเราด้วยแหละ คือ ความที่ได้บทนำเลยเนี่ย มันมีความกดดันมีความตื่นเต้นมี ความรู้สึกหลายๆอย่างรวมกันดีใจ เรา ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่เยอะมากผมก็รู้สึกว่าผมอยากทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ อยากโชว์ศักยภาพที่เรามีทางแบบหลายๆด้านให้ทุกคนได้ดูครับ
รู้สึกกดดันไหม ก็รู้สึกกดดันอยู่ครับ บางทีผม เล่นไม่ได้ผมก็จะไปแอบร้องไห้คนเดียวที่บ้าน <laughs> ไม่มีใครรู้แล้วแบบ วันไหนที่ผมเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะเซ็งไปทั้งวันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีวันที่มีความสุขวันที่เล่นได้ วันที่เล่นไม่ได้อะมีน้อยแต่ว่าวันที่เล่นได้อะจะมีเยอะกว่า จริงๆนะครับผม <laughs> พี่อู๋ ผมไม่ได้เศร้านะพี่อู๋ไม่ พี่อู๋น่ารักก็เจมีไนน์เวลาที่แบบผมรู้สึกเหนื่อยๆหรือรู้สึกไม่ดีเขาก็จะคอยมาแบบ คอยแกล้งคอยแหย่อะไรเงี้ยให้ผมแบบ รู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณ คุณเพื่อนนะครับที่แบบอยู่ด้วยกันมาผ่านโหที่จริงผ่านซีนแบบซีนยากๆมาด้วยกันก็ต้องใช้ความแบบเชื่อใจกันสูงมากอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณเจมีไนน์แหละ ผมไม่รู้จะพูดอะไรเพราะผมพูดไม่ค่อยเก่งครับ นอกจากขอบคุณจริงๆ
ก็ ถึงโฟร์ทนะครับคือ ร่วมงานกับมันผม สบายใจมากอะอยู่ด้วยกันมานานอะมันจะมีความสบายใจในการทำงานค่อนข้างสูงเลยแล้วก็ เวลาแบบจะเล่นอะไรเวลาจะอะไรแบบถามไถ่อะไรก็ ถามได้ง่ายแบบเวลาจะเล่นอะไรก็คุยกันแบบสื่อสารกันได้ง่าย ก็ขอบคุณแล้วกันที่เป็นเพื่อนกันมาแบบ 2-3 ปีแล้วมั้ง ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดก็ very good ก็วันนี้ได้มาทำงานร่วมกันแล้วก็ นั่นแหละเย่ สิ่งแรกที่มึงต้องทำนะ
คือไปไกลๆจากกู
ที่จริงซีรีส์นี้มันก็สอนผมเหมือนกัน สอนในหลาย ๆ เรื่องครับสอนแบบ ในครอบครัว เวลาแบบอ่านบทอะไรเงี้ย ก็รู้สึกทำไมเราไม่ทำอย่างนี้วะทำไมเราไม่เข้าใจกับคนในครอบครัว ทำไมเราไม่เข้าใจกับเพื่อนให้ได้แบบอย่างบทอะไรเงี้ยมันแบบมันสอนผมเหมือนกัน
ผมรู้สึกว่าผมดีใจมากที่ได้แบบทำงานกับเพื่อนกลุ่มนี้เพราะว่าแบบเป็นรุ่นกันเองแล้วก็คุยกันง่ายมากเข้ากันถึงง่ายมากถ้าเรารักกันมากๆหรือเราพร้อมที่จะตั้งใจทำอะไรกันสักอย่างคือแล้วเราตั้งใจพยายามมันไปถึงที่สุดอะ ถึงเราจะไม่ประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นแต่เราจะมีความสุขกับสิ่งก่อนหน้าที่เราทำมาครับอย่าไปซีเรียสไหมว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราเต็มที่กับมันแล้วเราจะมีความสุขมากเพราะว่าแบบถึงผมว่าแบบ ตั้งใจกันมาตั้งเยอะถ้าเกิด เราไม่ได้มันแต่เราเต็มที่แล้วอะเราที่ตั้งใจกับเพื่อนอะโคตรมีความสุขเลยมันจะให้ความสุขกับเรามากครับ
ผมมองว่าดีนะเพราะว่าเหมือนแบบเปิดโอกาสให้เขาได้แบบเห็นหลายมุมมองแบบในชีวิตโรงเรียนมากขึ้นว่าในกลุ่มโรงเรียนมันมีคนหลายแบบแล้วก็ เหมือนซีรีส์เรื่องนี้ผมว่ามันดีอย่างก็คือแบบเอาแบบ character หลายๆ character ในแบบนักเรียนมาอยู่รวมกันในกลุ่มแก๊งเดียวทำให้แบบมีความหลากหลายมากขึ้นแล้วมันก็สนุกมากขึ้นครับผมว่าซีรีส์เรื่องนี้แบบ
มันเหมือนเปิดโอกาส
มันเปิดโอกาสหลายด้านหลายๆด้านด้านดนตรีการเต้นอีกก็ได้เห็นแบบ skill การเต้นของแต่ละคนเพื่อไปต่อยอดในงานอื่นๆนะครับ
ว่ามันจะได้ดูแบบเติบโตไปกับหมู่มวลแบบเพื่อนมันจะแบบเหมือนแบบเพื่อนแล้วค่อยๆสนิทกันไปเรื่อยๆแบบสนิทจนถึงขั้นแบบสนิทมากเหมือนจะเดินไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เหมือนเราได้ย้อนกลับไปเป็นวัยมัธยมอีกครั้งที่แบบว่าวัยมัธยมนี่มันเป็นความทรงจำที่ค่อนข้างสำคัญเลยเป็นแบบว่า tipping point นึงเลยเป็นวัยที่แบบทุกคนสนุกทุกคน enjoy เป็นประสบการณ์ที่ดีก็ คาดหวังว่าทุกคนจะได้ย้อนกลับไปดูวัยมัธยมของตัวเองว่ามีประสบการณ์อะไรยังไงบ้างแล้วก็คาดหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เป็นเรื่องของชีวิตความฝันของวัยรุ่นเนาะที่แบบอยากจะทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่ง ก็อย่างในซีรีส์นะครับก็จะมีการความฝันที่จะประกวด Hot Wave ให้ชนะเนาะรู้สึกว่า เรื่องนี้อาจจะเป็น แรงบันดาลใจหรือว่าเป็น inspiration ให้ใครหลาย ๆ คนได้ครับผมเพราะว่า ด้วยตัวละครเนี่ยที่มันต้องผ่านทุกอย่างมากว่าจะไปเข้าชิงได้เนี่ยก็ถือว่าต้องใช้ความพยายามอย่างมากก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแล้วก็ได้รับซึมซับในจุดๆนี้นะก็อาจจะมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีแรงฮึดในการจะทำอะไรสักอย่างครับผม
ซีรีส์เรื่องนี้มันมีความสนุกในหลาย ๆ แบบ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากผมที่ แบบพยายามจะไปยุบชมรมมัน แต่ก็มีกฎชมรมห้ามไม่ให้มีแฟนทั้งนั้นที่ผมชอบมันอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งเรื่องครอบครัวด้วย มีทั้งเรื่องเพื่อน เรื่องความรักเรื่องวงดนตรีความสนุกสนาน ก็ มีครบรสเลยครับ
เหมือนพาคนดูทุกคนย้อนวัยกลับไปช่วงม.ปลายครับ เป็นช่วงที่เริ่มต้นหลาย ๆ อย่าง เริ่มต้นความรัก ความฝัน เรื่องเพื่อน มิตรภาพหลาย ๆ อย่าง อยากให้ทุกคนได้ดูครับ เป็นซีรีส์แบบ feel good เป็นซีรีส์
ดูสบายอ่ะ
ใช่
ใครแบบเครียดๆมาดูอันนี้ก็หายเครียดสนุก
ใช่มีเพลงหลายเพลงด้วย บอกเลยเพราะทุกเพลง
ซีรีส์นี้ถือว่ามีเพลงเยอะมากนะ มีทั้งเพลงที่แต่งใหม่เพลง cover ด้วย
ใช่
ซึ่งทุกคนก็มีโอกาสได้ร้องกันก็ฝาก ไปฟังกันด้วยนะครับ
ฝากติดตามซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับ My School President
ครับ ทุกวันศุกร์นะครับ เริ่ม 2 ธันวาคมนี้นะครับ เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ครับ
รับชมย้อนหลังที่แรกนะครับ ทางวิว4 ทุ่มครึ่งครับ
นี่ฝาก
แล้วมาเจอกันนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
มึงลองคิดดูว่า มึงทำสำเร็จ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะออกมาดีเองเว้ย
ที่ตัวฉันจะไม่เสีย
พรุ่งนี้แค่มึงมาเชียร์กูอะ กูก็ไม่กลัวแล้วนะ
มากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันโชคดีแค่ไหนที่มี
เนี่ย กูมาเป็นคนฟังให้มึงแล้วนะ มึงเก่งมาก ภูมิใจในตัวมึงนะ
มีแค่ครั้งเดียว
พูดอย่างนี้มันมีคนที่ชอบแล้วแหละ
มึงบอกไม่ได้
หรือว่าที่มึงชอบมายุ่งกับชมรมกูอะ คนที่มึงชอบ
กูโอเคปะ
เป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย